ภาคเรือสดๆให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามกันนะครับทางที่ดีอยากให้ไปที่สนามเลยนะครับจะได้สนุกจริงๆครับโดยเฉพาะท่านจอเจริญสุขมาครับพี่ดีครับขอบคุณนะที่ประสานเรื่อง รถข้ามให้เรียบร้อยครับกับคณะ ของ สุรพงศ์นะฮะที่เดินทางมาจากสุรินทร์
นั่นแหละ
ขอบคุณ
ถึงหัวแก้โพด
เออมา
แก้โพด
ของใหม่ของวันนี้ครับ
ครับ
เรือไฟ
เออตรงนั้นแหละนั่นแหละ
ฟางบินทางแสง
นั่นแหละ แม่น
นะของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับวิทยุ วิทยุการบิน
ใช่เลยเพิ่นสิลงเฟซครับ
นะฮะ นครพนมเรานะครับ
ถ่ายหลักฐานว่าเฮ็ดงาน
สร้างสามร้อย แอลนะครับนาวาอากาศตรีวชิรพรจิต
พยานภาพอยู่
จันทร์ หรือว่าครูเหี่ยวครับบ่ายสองโมงเวลาประมาณสิบห้านาที
จับไปไปจับให้เพิ่นนะ
แรงสิบห้านาทีเท่านั้น
มันปีนลงหั่นแล้วมันเอาบ่ทันนะ
นะเพราะฉะนั้นต้องไปให้ทันเวลาครับบ่ายสองโมงตรงเป๊ะนะครับ วันนี้ผู้บรรยายก็จะมีน้องน้ำฝน มีต่อสมชาย น้องชายพลาดไม่ได้ครับงานนี้ ในส่วนของ หลังจากที่มีการแข่งขันจบเรียบร้อยครับทั้งสี่ประเภทไม่ว่าจะเป็นประเภทเรือเก็บ
ยก
นะเรือสัมพันธไมตรี
แพ้มานี่
เรือชายเล็กชายใหญ่
แต่คนละนี่
เราก็จะมีพิธีมอบ
แต่ละ
ยังยังเอาเอา
นะครับส่วนเรือกีบนั้นก็เป็นถ้วยของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม
ยังกูเอาตัวนั้นเราบอกให้ตัดตัวนั้นลงให้เรานะ
อ่ะให้เรามี